แม่หนูแม่หนูแม่หนูทำเงินหล่นจ้ะ
เหรอคะ เอ่อ เงินหนูจริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้า
ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะลูก อีกหน่อยอ่ะก็ต้องระวังมากกว่านี้นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้า เออ คุณป้าคะ สร้อยคุณป้าสวยมากเลยนะคะ จี้นี้ ได้มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อ จี้เนี้ยเหรอลูก ป้าใส่มาสามสิบปีแล้วเหรอลูก
สามสิบปีแล้วเหรอคะ เหรอ
ฮัลโหลมายมีอะไรหรือเปล่า
คือมายเดินอยู่ในหมู่บ้าน เราก็เจอคุณป้าคนหนึ่ง เขาใส่สร้อยมีจี้เหมือนกับพี่เลยอะค่ะ
จริงเหรอมายแล้ว ป้าเขาอยู่ที่ไหน
อยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ แกเก็บขยะอยู่แถวข้างทางอะค่ะ
เอองั้นมายรอตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะ พี่น็อต งั้นเราต้องไปดักไว้ก่อนสินะ คุณป้าคะ ดื่มน้ำก่อนไหมคะ หนูไปซื้อมาให้ค่ะ
ขอบใจมากนะแม่หนู
คุณป้าคะ นี่มันก็เย็นมากแล้วอะ ทำไมคุณป้าถึงยังไม่กลับบ้านแล้วก็มาเก็บของอยู่ตรงนี้ล่ะคะ หนูว่าลูกๆคุณป้าน่าจะเป็นห่วงแย่เลยนะคะ
ป้าอยู่คนเดียวอะลูก
คุณป้าไม่มีลูกเหรอคะ
ป้ามีจ้ะ ป้ามีลูกชายหนึ่งคน แต่ตอนเนี้ย ลูกชายป้าไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
อ้าวเหรอคะ จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้า หนูอยากให้คุณป้าเล่าให้หนูฟังหน่อย ว่า เรื่องมันเป็นยังไง ลูกชายป้าเขาหายไปได้ยังไงเหรอคะ
ทำไมหนูถึงอยากรู้เรื่อง คนแก่แบบป้าล่ะลูก
เผื่อว่าหนูจะช่วยอะไรได้ไงคะป้า หนูอาจจะช่วยตามหาลูกชายคุณป้าให้ก็ได้นะคะ
จริงเหรอแม่หนู ใช่จ้ะ เมื่อสามสิบปีก่อน ป้ามีลูกชายอยู่หนึ่งคน และครอบครัวของป้าก็มีความสุขมากเลยนะลูก
สามสิบปีเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะลูก เมื่อก่อนป้ามีครอบครัว และอยู่มาวันหนึ่ง สามีของป้าก็เกิดอุบัติเหตุ สามีของป้าก็เลยเสียชีวิตลง ป้าก็เลยอยู่กับลูกชายป้าสองคน และป้าก็ไปทำงานที่ไร่ที่สวน ต่อป้ากลับมาที่สวน ลูกชายป้าจะมายืนรอป้าหน้าบ้านทุกวันเลย แต่พอมาวันหนึ่ง ป้ากลับมาจากสวนจากไร่ ป้าไม่เห็นลูกชายป้ายืนรออยู่หน้าบ้าน ป้าตกใจมาก ป้าก็เลยรีบวิ่งเข้าบ้าน ไปตะโกนเรียกหาลูกชายป้า เหมือนคนจะบ้าคลั่ง ไม่มีสติสตังค์เลย ป้าก็เลยวิ่งออกไปจากบ้าน เข้าไปที่หมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านช่วยตามหาลูกของป้า แต่หาเท่าไหร่ ป้าก็หาลูกชายป้าไม่เจอเลย ป้าก็เลยไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็บอกว่าไม่มีเบาะแส ไม่ได้ข่าวอะไรเลย ป้าก็เลยขายบ้าน ขายที่ดิน เพื่อเอาเงินไปตามหาลูกชายของป้า แต่ถ้าลูกชายป้ายังอยู่ อายุเขาคงจะรุ่นราวคราวเดียวกับหนูแล้วแหละ ป่านเนี้ยเขาคงมีครอบครัว และมีหลานให้ป้าแล้ว หลานป้าคงเรียกป้าว่าคุณย่าแล้วล่ะ แต่ถึงยังไง ป้าก็จะต้องทำงานหาเงิน เพื่อตามหาลูกชายป้า ป้าอยากพบเจอลูกชายป้าอีกสักครั้งหนึ่ง ป้าเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ป้าต้องเจอลูกชายป้าอย่างแน่นอน
ค่ะคุณป้า คุณป้าอย่าเศร้าไปเลยนะคะ ลูกชายของคุณป้า เขาต้องคิดถึงคุณป้ามากๆแน่ๆค่ะ
ป้าก็คิดถึงเขามาก เหมือนกันลูก
แม่ครับ ใช่แม่จริงๆใช่ไหมครับ
โน้ตเหรอลูก ใช่โน้ตเหรอ
ใช่ครับ ผมเองครับน็อตลูกชายแม่
โน้ต โน้ตลูกแม่
แม่ครับ ผมคิดถึงแม่มากเลยครับ ผมตามหาแม่มาตลอดอะ
น็อต แม่ก็ตามหาน็อต จนแม่จะหมดแรงอยู่แล้ว แม่กลัวเหลือเกิน ว่าจะไม่ได้เจอน็อตอีกน็อตลูก
ไม่หรอกครับแม่ ตอนนี้เราก็ได้เจอกันแล้ว ต่อไปเนี้ย เราจะไม่พลัดพรากจากกันอีกแล้วครับแม่
น็อต น็อตลูก
แม่คะ ต่อไปนี้ เราสองคน จะดูแลแม่เองนะคะ หนูขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่ หนูคือมาย ภรรยาของพี่น็อตค่ะ
จริงเหรอลูก
ใช่ครับแม่
แม่ไม่คิดเลยนะลูก ว่าจะมาถึงวันนี้ได้
เรากลับบ้านกันเถอะนะครับแม่ ผมจะดูแลแม่เองนะ
ไปค่ะแม่ ต่อไปนี้ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
สายใยแม่ลูก ต่อให้พลัดพรากจากกันแค่ไหน ก็ต้องได้วนกลับมาเจอกันเหมือนเดิม